อ่ะอ่ะเดี๋ยวเอียงเรา
ป้อมมันใช่ไหมนึกว่าป้อมเราแหกอุ้ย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 
พี่อีนี่ออนอีนี่ออนอีนี่ออน
อุ้ยโอ้กูสู้มันไม่ได้อ๋ออ๋อดูเลือดเด็
อีนี่ออน
Didn't even get to cross.
ต้องอัพอันไหนก่อน อัพแมวก่อน แมวกระโดด
เอาไม่อัพไม่นั่นก่อนเลย skill แรกอะ
เอาไม่รู้ <laughs> เอาเอาไว้เสกแมวก่อนเนี่ย
เอาพี่มากับผมวะ
เปล่า พี่จะโดมมิ่ง พี่จะโยนแมวแล้วพี่จะวิ่งหนี
โนโนมี่ อ๋อ
กูต้องไปกลางคนเดียวเหรอเนี่ย เอ้ยบนคนเดียวเหรอ
พี่เป็น fighter
สวยดี ไม่มีใครแย่งฟาร์มด้วยโห สุดยอดเลย
คือตอนนี้มันหายไปไหนกันเนี่ยนั่นไงกูว่าแล้วมันมาแล้ว อุ้ยเอาเฮีย flicker ผิด เรื่องมันเหลยเยอะ
ประมาณ ไม่ถึงครึ่งนะ มันจะมาลากกูแล้ว เฮ้อ
เข้าไปแล้วเหรอ
ฮะเออ
นี่ มันลาซะหน่อย
หืม ใครอ่ะ เออทำไมต้องเป็นกูด้วย เอาตีนแมวไปแดก นี่โดนสิงไปดิมึง สวย
ตัวให้โยนเพื่อนมาทำไม
โยนเพื่อนมาตายเลย เฮ้ยมันโดนฉิง ตุ่มอุ้ยค้างค้างเออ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 
มาเยอะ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  อุ้ยพี่ทีนี้มันแม่นมันแม่น
อุ้ยอุ้ยมัน เมื่อกี้มันไอ้นี่อ่าหลอกลวง
ช่วยด้วยช่วยจุดด้วยช่วยจุดด้วยช่วยจุดด้วย
อ้าวโยนเพื่อนนะโดนฆ่าตายนี่ เออ สวยไอคิวไอเหี้ย ไอ้สัตว์ โยนแมวอัด โดน โดน อืมทำไมต้องเป็นกูฮะ ทำไมต้องเป็นกู
อุ้ยอุ้ยเอาคืนเหรอ
อุ้ยเกือบตาย
อุ้ยช่วยจุดด้วยช่วยจุดด้วยช่วยจุดด้วยจุดด้วยจุดด้วยแบบแบบ
สวย
ดูดละดูดดูดดูด
เปล่านะ กูเปล่า เปล่านะ กูเปล่า
ใช่สองตัวเลย
อืมโอ้โอ้แหลกแหลก เออสวย เฮ้ยจุลงบน จุลงบน จุลงบน เออ เอา อ่า เอาทีละตัว สวย ทีนี้เพื่อนก็จะตามมา เพื่อแก้แค้นให้เพื่อนมัน เออ กูเปิดแล้ว กูเปิดแล้ว โอ้โห เจ็บชิบหาย อ่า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 เกือบตาย กูไม่ได้ดู ไม่ได้ดูอยู่ อยู่ดู ไอตัวหลังไอเวนตะไลเออไล่อยู่นั่นแหละไล่อยู่นั่นแหละไล่อยู่นั่นแหละเออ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  เออเอาเด้อมึงจะไปไหนเล่ามึงจะไปไหนเล่ามึงจะไปไหนเล่าเออเออออกข้างแล้วเข้าซ้ายสวยเออ อ้ากูหลอยกลับแม่งเลย อืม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 ก็มาดิครับก็มาดิครับ อืมอืม อืม อืมเมื่อกี้มึงตีป้อมใครหึเมื่อกี้มึงตีป้อมใครหึ หืมหืมเมื่อกี้มึงตีป้อมใครหึ อะไรไอ้ หันกลับไปตีมันเฉยเลย หลุดหยาบด้วยเถอะ แล้วกดตีป้อมอยู่แล้วกดรัวๆแล้วแม่งหันกลับไปตีข้างหลังด้วยกูไม่รู้อ่ะ
อ๋อมึงเคยเล่น
อ้า
รู้แหละ
ตัวกระจิ๋วเดียว
ฆ่าฝั่งฆ่าฝั่งนู้นให้ตายชิงเพชร ให้ได้มากที่สุดชนะเนี่ยเพชรอย่างเงี้ย
นี่ไงได้มาละกลับ
อ๋อแบบ
แต่ถ้า
บ้านแล้วปะ
แบบ
เออถ้าเรายิงไม่แต่ถ้าเรายิงมันตายเราก็ได้เพชรฝั่งมันมาด้วย
นะ แล้วที่กูมีอยู่นี่
อ๋อแบบอาร์ โอ วี เหรอ
เออมันอาวีเนี่ย ก็มึงก็ต้องรักษาเพชรไว้มึงอย่าตายกันเลย
ได้ระดับกูแล้ว
เอ้ยยิงพี่คิว
มีคนตายมีคนตาย
ทำไมกูยิงมันไม่เข้าอ่ะ
ไล่ล่าไล่ล่า
มันวิ่งใกล้ๆอะ
เดินโคตรช้า
น้ำมากเลย
เฮ้ยเร็วแล้ว
เอออะไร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 
จู่ๆก็เร็ว จู่ๆก็เร็ว
อะไร
เฮ้ย
มันเก็บเพชรเอา
ไอคิวจะตายแล้ว
อะไร
มันเก็บเพชรจูนจูนยิงมันเก็บเพชรมัน
อีกนิดนึง เออ
จูนไม่ถึง
เออสวย สวย
เออ
โอ้
เก็บมา
อะไรอะไร
ย
สุดยอดได้คืนมาหนึ่ง
เออ
ฝั่งเราฝั่งเราไม่ทำเพชรด้วย
สายฟ้าฟาด
มาสิครับนี่แน่มาสิครับ
โอ้ยเก็บเพชรเก็บเพชร
เฮ้ยเอาอ่ะ เอาอ่ะเอาอ่ะ มึงอยากไปไหนอ่ะมึงจะไปไหนอ่ะเก็บ
อะไร
โอ้
มา
เอออะไร
ย
สอง เก็บมาสอง
เออ เออ
เอาว่ะสงสัยน่าจะ
อะไร ไปไหนแล้ววะ
ให้เพชรเราครบหรือเปล่า ไอ้หลอกข้างบนสีฟ้าน่ะ เฮ้ย
เอออะไร
มีใครคุยกูปะเนี่ย
อะไรอะไรแป๊บนึงมีตั้ง
มีมีมี
เฮ้ยอุ้ย
กำลังตั้งใจอยู่
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย
เออ
ฝั่งเราโหดฝั่งเราโหด
เฮ้ย
เออ
เออเก็บคืนเก็บคืน
อืม
โอ้ย ตีแรงจังวะ อ๋อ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 วิ่ง
มุมดีเร็ว มุมดีเร็ว
วิ่งช้าวิ่งช้าเคิดเลยโอ้ยโอ้ยเฮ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 ้ยจูนมายังจูนจูน
โอ้เพชรบานเลยเพื่อน
อืมไม่อยู่ไหนโอ้โหเลือดโดนเลือดยังเต็มอยู่เลย
จูนมันจะฆ่าพี่ เอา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 เออดีดี
อยู่ไหนไปไหนแล้ว
เพชรดรอป สวยเอาว่าอีกสามอันเท่านั้นชนะแล้วอีกสามอันเท่านั้นอีกสามอันเท่านั้น ไปฆ่ามันมามันจะยิงมันติด
เออ
เพชรดับไหม
พี่รู้ได้ไงอีกสามอันชนะ
นี่ไงข้างบน
อ๋อ มันมีขีดบอกเหรอ
อืมเนี่ยเหลือแค่สองอันเอายึดยึด
เออใช่ใช่ครบ
เออ
ครบสิบห้าอันชนะ
ยึดยึด มึงจะแย่งกูทำไมเนี่ย
อีกอันเดียว
อันเดียว เราต้องเก็บสิบห้าอันเหรอวะ
โอ้ยยิงผิด
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
มึงมีสิบกูมีสี่ขาดอันหนึ่ง ครบสิบห้าใช่ไหม เฮ้ยฆ่ามันเรียบร้อยเอามาเอามามันไม่ drop อ่ะ
นี่ไงอันหนึ่ง ได้แล้วเราได้แล้วเราได้แล้ว
มันไม่ drop มันไม่ drop อ๋อโอ้โอ้ยี่สิบวิต้องถ่วงไว้ต้องถ่วงไว้
มอมไอ้มอม
ต้องถ่วงไว้กูอยู่นี่กูอยู่นี่กูอยู่ข้างล่างกูอยู่ข้างล่างกูอยู่ข้างล่างนายจูนนายจู
บอกไว้มอมมึงอย่าไปตายนะ
เออ
น โอเคกลับบ้านกลับบ้านมันไม่รู้มันไม่รู้มันน่าจะเล่นไม่เป็น
เออ กูตาย กูตายเลยแหละ
เอา
มันเออเหม็นเป็นมลพิษต่อโลกอีก
ได้เราชนะอยู่แล้ว
เกมนี้คือเกมซ่อนแอบ เอาชนะแล้วเพื่อน ป้องกันให้เอาไว้ เย้
สุดยอด
โคตรไม่หลับตาเกิดไปเกิดมา
สวย
ข้างบนอยู่ตัวเดียว
ไปมียะมาวะ
เฮ้ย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  มาเพียบเลยมันมาเพียบกันเลย มันมากันเพียบเลย
บนหายไปแล้วบนหายไปแล้วบนหายแล้ว
เอาไปแดก เอาไปแดก
บนยังอยู่บนยังอยู่
เอาไปแดก
ยังจะตายแล้ว
ฮิวไป
ตามไปแค่
จะตายแล้ว
เอาเลยเอาเลย
เพิ่มไหนวะ
เอาเลยเพื่อนกูมีฮิวสองบ่อ มันน่าจะ เรียบร้อย กูฮิวกูฮิวกูฮิวยืนในบ่อไว้ สวย สวย อืม ดีดีเข้าไปแทงป้อมสุดยอด เออ มีอันติยังเพื่อนยิงหน้ามันดิ
ไม่ไม่
ข้างบนอยู่สองตัวแล้ว
ยา
ยิงเลย
บน
ยาเฮ้ยเอาว่ะฮุกโดนด้วย
บนอยู่สองนะ
สวย
ข้างบนอยู่สอง
โอเค กลางโล่งใช่ไหม
กลางโลก
เฮ้ยมาหนึ่ง
อุ้ย
สวยดีเอออุตส่าห์ให้ออกมาแล้วอุตส่าห์ให้ฮิววิ่งเร็วแล้วกระโดดเข้าไปอีก
ผิด กดผิด นี่กดผิด
รอสองวิสองวิสองวิ
หล่นหล่นหล่น
ฮิวฮิว สวย ดี ดี
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ดีแล้วมาแล้วลงใครลงใคร
ลงกูเลยแหละ
ลงมึงมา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 ฮิวฮิวฮิวมันกลับแล้ว
ไม่มาแล้วไม่มาแล้ว
เถอะคอแทก
เอ้ยข้างบนหาย
นี่ละสโล สโล
บนหายหมดเลยนะ
สวย
บนหายหมดบนหายหมด
ฮิวฮิว
เฮ้ยผมว่ามันเอาเต่าเอ้ยเอ้ย
เออดูเฮ้ยมันมาฟาร์มเลนเราเลยเหรอ เจ้าหมอนี่
ช่วยด้วยช่วยด้วยตัวนี้จะตายแล้ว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 
สวยดี
โอเค
เออ จะตายแล้วมันนะ
ใช่ใช่ใช่
พูดเหมือนแบบเราโดนเนี้ย
เออ เออผมตายแน่ผมตายแล้ว
เออ
ตายแน่นอน
เออ เออ เฮ้ยไม่โดน นั่นมาคีบมาตีกูเนี่ย เอาไปกินเออเออ
นี่เล็ก
เราเล่นกับบอทเปล่าเนี่ย
กูมี เออโอ้ยโอ้โหเจ็บโคตร ฮิวตัวเองแป๊บ
ช่วยด้วยมันล็อกผมแล้วเออ
เฮ้ยมันลงกูเว้ย
เออมันล็อกผมเมื่อ
เฮ้ยอ้าวโดนบังโดนบลอดี้บ็อก
มันล็อกผมอ่ะ
เนี่ยสุดเวลาสุดจัด
ฮิวฮิวฮิว เอาอะ นะ มันไม่เข้ามาแล้วแหละ
เจอกูสตันให้
เอาไปกิน
หนักเฉย
เออเลือดกูเต็มแต่มานากูล่อยหลอมาก เนี่ยคิวสุดท้ายมันก็หนีเรา เออไม่ใจนี่หว่าแน่จริงลงข้างล่างให้หมดเลย
ตัวอะไร
เพื่อนเราอะ
ยิงแม่งเลยอืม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 โมโห
ตายไหม
เออผมตายแน่
ไม่ได้หรอก
เฮ้ยเฮ้ยจูลง
ผมตายแล้ว
เออ เออ ฮิวฮิววิ่งเร็ววิ่งเร็ว เอาไปกินครับ ดาเมจเวท หืมหืมหืม หืมหืม อะไรอะไรเออสวยเข้าไปแทงป้อมสุดยอดมึงบ้าหรือเปล่าน่ะ สาเปิดวาร์ปตรงนี้เอ้ยเปิดวงตรงนี้ให้ วิ่งเข้าไปตีป้อมอีก เอาไปกินครับ ก็ตันครับอืมอืมอ่วมบอกเลยอ่วม เอาไปอีกครับเจ็บนะเจ็บนะฮิวไป นานากูหมดละกูกลับบ้านละ
ทิ้งกูไม่ได้นะเพื่อน
ดูไปไงข้างบนออกบ้านเล่นคนเดียว
ยังไงพูดยังไงไม่เอา
โปรกลางปล่อยแม่งเลยนะ
เออสบายใจจังเลย
จูนบอกกูเดิน กูดูได้ทั้งสองเลนเลยเนี่ย มาแล้วมาช่วยแล้ว โอ้โหพอกูมามึงก็ตามมานะ โถเอ้ย
สวยจัด
โถเอ้ย โถเอ้ย อ่ะกูอัพฮิวนำก่อนเลย
อ่ะอัพอะไรนะ
ไปแล้วคิวฮิว
พี่โมมีหน้ามันเข้าป่าใช่ไหม
โดน
มียา
ใช่ นั่นไงรีเต้า อืมพี่ตันได้อือ
ผมเตะแล้วพี่ผมเตะแล้ว
อ้าวมึงเตะออกสวยดีเตะออกทำไมกูสัตว์
ผมเตะแล้ว
ทำไมเลือกเล่นแรก
ตัน
ผมก็ต้อง ได้ผมเตะเพื่อให้พี่ได้คิวเลยนะเมื่อกี้
สุดยอดเลยว่ะ
เออด้วยด้วย
มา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  ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่อยู่ไม่มีใครตายพี่เปิดฮิวเปิดฮิว สวยเลยยังเต็มอยู่อย่าเข้าไปแทงป้อมกันสิ ฮิวเข้าไป เสียงอะไรอะ
อ่ะอ่ะเสียงเอียงนะ
ป้อมมันใช่ไหมนึกว่าป้อมเราแหกอุ้ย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 
อีอีนี่ออนอีนี่ออนอีนี่ออน
โอ้กูสู้มันไม่ได้อ๋ออ๋อดูเลือดเลย เออเออ
ๆอะไร
พี่
เออเออเออจบอย่าวิ่งเฉียวหลัง
พี่ป่ามีตัวป่ามีตัวนะ
ยิงเข้าไป
ยิง
ยิงเข้าไปยิงเข้าไป
หน้ายิงหน้า
ยิงเข้าไป
ยิงหน้า
เอาอ่ะเฮ้ยใครหยุดยั้งได้ เฮ้ยโดนด้วย ยิวเข้าไป
เฮ้ยอันนี้มียะมียะหลุดแน่เลย
เฮ้ย เฮ้ย เอาไปกินเอาไปกิน กลาสดินไหม
ร้านจริงๆด้วย
มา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 ฮิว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 
ไม่ต้องฮิวแล้วพี่เอาปะ
เฮ้ย เอาฮิวแล้ว
สวยพี่
สวย ดีเอาป้อมแหกอะไร
ครับ
อื
ในในป่าในป่า
ม
คนในป่า
ทำอะไรทำอะไร
เฮ้ย ลงมา
เอ้ย
ฮิวฮิว
เอ้ย
ครับ
จู่ไหมจู่ไหมจู่ไหม
ไป หืมหืมหืม
จู่โล่งจู่โล่ง
หืม จู
ไม่หาเลย
จูลงจูลงไม่ใช่จูลง เออ เพื่อนโดน ไม่เกินคิว
โอ้ยพุ่งผิดทาง
ไปไหนแล้ว ฮิวฮิว เลเจนเดอร์
มาหากูอีกแล้ว
เอา
มาหากูอีกแล้ว
เอาคุณคิวเอาคุณคิว มีคิวปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยตายเลยแก
เออทำ
มาไหม
ไม่ได้ ไม่ไปไม่ไป
เฮ้ย เฮ้ย
มึงโถเอ้ยนี่คืออะไรมึงเสียใจที่มันไม่มาหรือไง
ใช่ไงก็กูมาช่วยแล้วไง
ไปป้อมบนใครไปรักษาป้อมหรือป้อมบนเนี่ย
ก็เจอขอโทษ
อ๋อรีคีฟไม่เข้า สวย
ทางโน้นเขาก็บวกกันแล้ว
ฮิวฟันเอง เอากระชากโดน เออ หืม ฮิวเมดข้างล่าง
อุ้ยอุ้ยผมเจอเฮือ
เอาดิ มาเลือกกูเต็มกูตู้ขาดแตง
ไม่ ตายแล้ว
โอ้ย
เอาเฮือ
เฮีย เฮีย เฮียตายหลอยป้อมไปเลยหลอยป้อมหลอย หลอยหลอย เออฮิวเข้าไป ดีดี อ้าวเพื่อนตายไม่เป็นไรมีคลิปเหลือตัวหนึ่งสู้มันใจใจเย็น เอ้ยป้อมข้างบนจะแหกแล้วอีกนิดเดียวเอง ใครก็ได้ไปสะเก็ดไงเลย
ได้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 
เอาไปกินจิ้มมัน
ผมว่าเอาหลอดไหวไหมเนี่ยเวลผมเนี่ย
เออ เออ เอออาจจะเข้าพร้อมกันเออสวยกูพิวให้เออสวย เนี่ยทำงานเป็นทีม
โอ้ยเอาหลอดไม่ไหวคนเดียว
อีกสักป้อมอะไร
โอ้ยเอาหลอดไม่ไหวโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตายแล้ว
ตายตายตาย
โอ้ยจะหมดตัวแล้ว
มีมาแล้ว
เออ เออเออ เอาฮิวไป โอ้ย เอานี่ เออแล้วตีกูทำไม หลบได้เว้ย เอาไปกินสุดยอด
เสียดายที่มันเตะหลอดเอวไม่ได้
อย่า งั้นก็โกงไปไม่งั้น ตีคีไม่เข้าครับเอามีมาจากไหนอะ
ดูโอ้ย
อืม ซื้อในป่า
ไม่ได้แอสซิสต์อะ
ลัดทานติเลยเมื่อกี้ กลางอากาศด้วยนะผมเห็นแบบแผล
มึงคิดไปเอง
เฮ้ย คิวคิว
เออกำลังมาเพื่อน
เออไม่โหอันติเข้าเวยเลย เอาว่ะได้ค่าด้วย
เฮ้ยมึงได้มึงได้
เอาว่ะสุดยอดเลยอันติเมื่อกี้อันติว่าวกู ฮิวให้ เอาไปกิน
อยู่
มีคนมีคน
เฮ้ยมาเอาดิเปิดปอเอาดิเอาดิดูดิมันจะฆ่ายังไง
ว้าปิงขึ้นเออ
เฮ้ยเอาว่ะมีคนหิว
frame rate ตกกูตาย
อ่า
frame rate มันตกอ่ะ
เออดีกูฟรี้บอมหาเวลาโจรก็ต้องกลับบ้าน
โอ ไม่น้ำตายแค่หนึ่ง
จบแล้ว โอ้ยิงกูไม่เข้าหรอกเว้ย ยิงกูไม่เข้าหรอกเว้ยโอ้โอ้กูล้อเล่นโอ้โอ้ทำไปเล่นไป
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาหนีทำไมเลย
เกือบตาย เอาว่ะอย่างน้อยก็ไม่ตายเว้ย มันกดอันติอัดพี่เลยอ่ะ
อืม
Didn't even get to cross.